เอาไปเล่นอะไรอ่ะหน้ากากกันแก๊ส
เบียวเบียวเบียวอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ต้องถอนหายใจกูได้ยินผ่านไมโครโฟนของมึง
ไม่ได้ถอน ไม่เคยถอนหายใจใส่เพื่อน
โคตรโม พอไหม ลองดูดิ
สักครู่หนึ่ง
I just want to be home, please.
เข้าได้เข้าได้ โอ๊ย
<laughs>
อาการหนักเลยกู
แฟดแฟด
เข้าได้แปลว่า
เชี่ยมันหายไปแล้ว โอ้
I'll show you I'm sorry.
คือแฟด
อยากข้างในก่อน
Put your hands where I can see them! Hands up now! L S P D! Get down! Drop it or you're gonna get shot! Show me your hands! Give up! It's the only chance you have! Drop it!
เออ
มึงตายเลยเหรอ
เชี่ยตายเลย
ไอ้สัส
T O C to lead. Mission failed. Entry team, head home.
เรียบร้อย
Twisted Verb Verb Nerf ทุย
รอรอรอดูสัก สักแมตช์นั้นเนี่ย
เฮ้ยด้วยเบ้มึงไม่ได้อะไรหรอกเบ้มันโบ้
เจ็ดแม่
<laughs>
อย่าให้มึงตายบ้างนะ
โล่ง
ลง ของเงี้ยโอ้ย
โล่งโล่ง
ไม่เป็นไร ไม่มีใครละ
ประตูกลับไปที่เก่า
อันนี้น่าจะเปิดได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ เอามึงอยากแงะอ่ะให้มึงแงะ
กิ๊กกิ๊ก ให้กูแงะทำไมเนี่ย
เขาเรียกว่าให้มึงมีส่วนร่วม มีเหรอ
ทำไมกูได้ยินเสียงผู้หญิงวะไม่มีไม่ได้ยิน
ห้องใต้หลังคานี่นี่ทางกูนี่
เฮ้ยรอบที่แล้ว ได้ขึ้นมาปะ
ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
Mission failed. Federal units en route to assume command.
ไอ้เหี้ย
ว่าโลแม่งเกะกะเอาจริงๆนะ ไป อุ้ยไอ้สัตว์
Entry team, stop violating your R O E.
ไอ้เหี้ยเบ้
เฮ้ยตายเลยเหรอ
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์ มีระเบิดไหม
ว่าฟังเพื่อน
ห้อง
มีมีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยไอ้สัตว์ยิงทะลุกันไหม
ไอ้สัส มีแฟลชให้บ้านถ้าจะเข้า
เฮ้ย มึงมึงมึงไปแฟดทางอีกมึงไปแฟดทางห้องน้ำ ห้องเก่าได้ถ้าจะไม่ผิด
แฟลชทางลงได้เหรอ
เออมึงให้อาวานเข้าไปเอ้ยมึงให้อาวานลอยตัวเนี้ยแล้วมึงกลับไปที่ห้องเก่ามันแฟดได้
อันนี้เหรอไอเนี้ยนะ
เออรูนี่แหละใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
พวกกูปาไม่โดนแน่เลยเหรอ
ไป ไปว่าน
ปาแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
Down on your put your fucking hands up! This is fucked! Don't fuck with me!
ใหญ่ ระวังระวัง
Get down now! Hands up now! Get down and put your hands up!
The fuck's going on?
Get rid of it! Put the knife on the ground!
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนปาดคอ
Eat shit and fucking die!
ไอ้เบ้แม่งไม่ได้ดู หลังให้เลยสัตว์
TOC to entry team. Notifying trailers.
เอ้ามันมาจากไหนอ่ะ
มันมาจากหน้าแหละแต่เมื่อกี้มึงน่าจะดูไอ้ว่าน
บ้าน
กูก็ว่าทำเป็นตัวกวนพูดว่าให้วางมีด
โอยไปแล้วเหรอ
Entry team, this is TOC. Collect what you can and keep moving.
ได้ยินเสียงนะเว้ย
Five oh! Cops on the block!
ไอ้สัตว์เฮ้ยเขาเป็นวางแล้ว ตื่นเต้น
<laughs> ผมไม่รู้
เพื่อนเรามีแล้ว
กูเห็นมันวิ่ง
Fucking shit stains!
เหี้ย ตำรวจกูขี้แตกอะ
ยิงหมดแล้วสัตว์
Fucking die!
เหี้ย
กูไม่รู้กูยิงหมดแล้วสัตว์
Element, this is TOC. Secure the area and we'll send forensics in.
เอ้ยออกมาดีน้อง นี่เหรอ
Oink louder, piggy.
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เป็นกูเปลี่ยนแม็กรัวๆเลยมึงมีเช็คแม็กกว่า
Medical assistance is standing by.
เช็คอยู่
Mission failed.
เช็คแม็ก
Federal units en route to assume command.
Please, no, I need this!
I don't want to die.
เมื่อกี้ไม่เห็นไม่
ไม่แล้วมันวางวีแล้วก็ยิงนะเออ
มีปืนอีก
หล่นหล่นหล่น
Entry team, this is T O C. Mission failed. Entry team, head home.
เดี๋ยวกูดูซ้าย
He's dead, bro! Police! Hands in the air!
มีมีคนทางซ้าย
L S P D!
ทางขวามีด้วย ดูขวาให้กูด้วยดูขวา
Get down and don't move!
ดูอยู่ดูอยู่
Get down now!
มึงต้อง ดันอะ
Put your hands up now!
ไม่ไม่มันมีคนเล็งกูอยู่
Police, get down! Police, hands up! L S P D, hands up!
แล้วคือกูต้องดันขวา
แฟดได้ไหมปาแฟดได้ไหมใครปาแฟดยา ปาแฟดปาแฟดปาแฟดโคตรด้านหลังปาแฟดหน่อย
Put your hands up and get down slowly! L S P D, don't hands up! Hands in the air! Go fuck yourself! Police,
ขวาตายแล้ว
ตัวซ้ายยอมตัวซ้าย ยอมตัวเฮียอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยสถานการณ์แม่งตึง
T O C to element. Stabilize them and we'll send E M Ts.
Bootlicker. Shoot them! Fucking shoot them! Hands up! Fuck!
Put it down
ทางเข้าทางขวามีเข้าทางขวามี
Cocksucker.
Lead to T O C.
Element,
Secured.
this is T O C. Collect what you can and keep
เฮ้ยด้านหลังหลังขึ้นมา
เฮ้ย
Entry team, this is T O C. Objective failed. Federals coming to take over.